โคตรหาตีมยากมาก เขาไม่เอา เอ๊ะ เปลี่ยนชื่อเหรอ เปลี่ยนชื่อจะได้เป็นคางคกอยู่ ตัวนี้เปลี่ยนชื่อแล้ววะ ทูโด What the fuck? ตัวนี้เงียบเงียบ ว่าจริงเหมือนทำไมฉันได้ยีคนเดียวอะทำไมเนี่ย ทำไมมันมีตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ทำไม ทำไมเนี่ยกูจะติดจะเซน กูเซ่ ปล่อยตัวย้ายไป พี่ยังก็ตามเถอะฉันวิ่งหนีก่อนเพื่อน จะมาแล้ว กูมาเบเบ้ สู้เลยอ้อยหนึ่งไปพวกเราต้องไปชั้น 20ให้ได้ก่อน ก่อนน้ำมันหน่อยก่อนเพื่อน ฉันเกมเด็กโอ๊ยเด็กโอ้ เดี๋ยวหัวหน้าตัวไหน เซปูส เซปูสปูเซ่ เต็มตูเซ่ อ่ะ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 สับสนไอ้สับสนหนูมองไม่เห็น มองไม่เห็นอะไรเลย ไอ้หวังกันนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันเด็กที่อยู่ในช้างอ่ะ อย่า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 มาตรงนี้นะอย่าอย่า อย่า นี่เอามันไง ตามจริง อ่ะมันโดนได้ไงเนี่ยมันเกมเด็กเกมเด็กเกมเด็ก What the fuck? กูไม่มีเทปใหญ่แล้วก็ ดีจบกันเป็น พาเทปมันพวกเราไม่ดีใจกัน กูมาไม่เม จูดาซูดาเอโนเนเน กูซี่ หิวไปยากูซี่ วิ่งตัวเล็กมา มีกันหนาวแล้ว This I know it this.
ทำอะไรที่นี่ โอ้ มีก่อน What the fuck? โอ้นี่บูท นี่บูทวี ทำไมไม่ได้เลย โอเคฉันไม่อยากโดนแล้ว แบใครก่อไปกี่ ฉันเกลียดป๊อป เจอคนไทยสีเดือด เอ๊ะขี้เกียจ เอ้ย ดูเค้ก หาปั๊มน้ำมันก่อน ไอช่วงมันมีฟรีนะจะมาปั่น ให้จบจบ เออป๊อปมี ศีรษะเอ้ยไม่ใช่เอ้ย อะ ว้ายบักสุดตีน วัดติตาเยอะเยี่ยวเป็นของเพื่อนเล็กไป แอนทูดู เมียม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  แค่นี้แค่นี้กุ๊กกิ๊ก โอเคฉันไม่เอาแล้ว เอ้ยฉันไม่มีของมันให้ลงเรียกความเร็วไม่ได้เนาะ น่าจะใช่ ฉันไม่เอาแล้วกัน โอเคฉันก็เยอะก็ได้ ฉันไม่ไหวแล้วฉันจะหนีกันแล้ว พวกกันหายไปแล้ว ก็มาดูต่อ ทำไมฉันเอามาจากตรงนี้ ฉันเน็ตค้างเลย เมียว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 โอเคฉันไม่รอด ให้ตัวอะไรใจกัน รอปุ๊บจะไปฉันเห็น รอไปไหนรอไปไหนจะปีนมากขึ้น โอ้ยเน็ตเน็ตฉันด้วยดูสิ เน็ตฉันด้วยเน็ตเน็ตอ้า เฮ้ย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  เอาดีจริง เอาดีๆ ในครั้ง ไม่นะฉันที่พลาดเลย ปูซี่ตายปู ที่แทน ว่าไม่ได้ที่นานเลย กรุณาให้เต็มที่ก่อน ขอ ไม่ได้อยู่ข้างในจำได้ โอ้เด็กใคร เอ้ย ขอ วันไหนของกล่าวไม่ได้ ถ้าเป็นเครียด นะ ไปชิว ทำไมฉันต้องไปชีพไม่ขอซื้อคอมเมนต์แบบนี้กับแบบเลย นั่นฉันไม่ได้เป็นจีจีนะเพราะฉันเกลียดฉันเครียดจีจี ไม่เป็นไรฉันตัวนี้กัน ฝันแดงไม่ตาม เอ้ยตก เจอไปสองครั้งบลูเบอร์รี่ เธอจะไม่ได้เก็บบลูเบอร์รี่หรอก น่าจะเขาแบบ กดไลค์จบแชร์ให้ใครให้ทุกคนด้วยนะ บาย